ชายชราหลี่พบว่าในเตาไฟบ้านของตน มีคางคกทองคำสามขาตัวหนึ่งเข้ามาอาศัยอยู่ มันจะคายเหรียญทองแดงที่ส่องประกายแวววาวออกมา คางคกทองคำตัวนั้นมีสีทองอร่ามทั้งตัว มีเพียงขาที่สามเท่านั้นที่เป็นสีขาวราวกับหยก มันหมอบอยู่ในกองขี้เถ้าแต่กลับไม่เปรอะเปื้อนแม้แต่น้อย ชายชราหลี่เป็นชายแก่ผู้โดดเดี่ยวที่ยากจนมาค่อนชีวิต หาเลี้ยงชีพด้วยการสานรองเท้าฟาง เมื่อเห็นปรากฏการณ์ประหลาดนี้ ก็ทั้งตกใจและสงสัย ไม่กล้าส่งเสียงดัง เขานึกถึงคำที่คนเฒ่าคนแก่เคยพูดไว้ คางคกสามขานั้นหายาก หรือนี่จะเป็นคางคกทองคาบเหรียญในตำนาน เขาเฝ้าสังเกตการณ์อย่างกระวนกระวายใจอยู่หลายคืน คางคกทองคำตัวนั้น ปรากฏตัวตรงเวลาทุกคืนยามจืออ้าปากคายเหรียญทองแดงไท่ผิงทงเป่าออกมาหนึ่งเหรียญ จากนั้นก็หายลับเข้าไปในขี้เถ้าเตาไฟ ตอนแรกชายชราหลี่ไม่กล้าแตะต้องเหรียญทองแดงนั้น ติดต่อกัน7-8 วัน คางคกทองคำก็ทำเช่นนี้ทุกคืน เหรียญทองแดงที่คายออกมาก็กองเป็นกองเล็กๆอยู่ที่มุมเตา เขาจนกรอบไม่มีจะกินแล้วจริงๆ จึงลองหยิบเหรียญหนึ่งไปซื้อข้าว เถ้าแก่ร้านข้าวรับเงินไป ก็ชมไม่ขาดปาก บอกว่าเหรียญทองแดงนี้มีประกายล้ำค่า เป็นเงินมงคลชั้นดี และขอซื้อต่อในราคาที่สูงขึ้น ตาเฒ่าหลี่ถึงได้เชื่อว่าตนเองเจอเทพเจ้าแห่งโชคลาภเข้าแล้ว เขายังคงทำตัวเหมือนเดิม เขาหยิบเงินเพียง1 ตำลึงที่คางคกทองคายออกมาในแต่ละวัน เพื่อนำไปแลกซื้อข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็น ส่วนที่เหลือก็ยังคงวางไว้ข้างเตาไฟดังเดิม แม้ชีวิตจะไม่อดอยากอีกต่อไป แต่เขาก็ไม่ได้ใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือย เขาเป็นคนใจดี เมื่อเห็นลูกของแม่ม่ายจางเพื่อนบ้านหิวจนซูบผอม เขาก็มักจะแอบยื่นเหรียญทองแดงให้2-3 เหรียญอยู่บ่อยครั้ง หวังหลิวจือที่หัวหมู่บ้านไม่มีใครดูแล เขาก็จะนำอาหารไปให้เป็นครั้งคราว แม้จะได้เงินทองมาโดยง่าย แต่เขากลับไม่เคยมีความคิดเกียจคร้าน ยังคงก้มหน้าก้มตาสานรองเท้าฟางทุกวัน เพียงแต่ตอนนี้สานได้ประณีตยิ่งขึ้น และมักจะนำไปมอบให้คนชราที่ไร้ญาติสวมใส่ ทว่าความลับไม่มีในโลก ชีวิตความเป็นอยู่ของครอบครัวลุงหลี่เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ จนไปเตะตาเจ้าสัวเจ้าเศรษฐีขี้งกในหมู่บ้าน เจ้าสัวเจ้าผู้นี้เป็นคนใจแคบ และละโมบโลภมาก เขาสั่งให้ลูกน้องแอบจับตาดูบ้านลุงหลี่ จนในที่สุดก็ค้นพบความลับของคางคกทองคำ เจ้าสัวเจ้าร้อนรุ่มไปด้วยความอิจฉา ในใจคิดว่าของวิเศษเช่นนี้ สมควรแล้วที่คนรวยอย่างข้าจะได้ครอบครอง จะให้ไอ้คนสานรองเท้าจนๆได้ไปได้ยังไง คืนหนึ่งเขาพาคนรับใช้ร่างกำยำไม่กี่คน บุกเข้าไปในบ้านของเฒ่าหลี่ กล่าวหาว่าเฒ่าหลี่ขโมยทองคำประจำตระกูลของเขา ไม่พูดพร่ำทำเพลง ก็สั่งให้คนรื้อเตาไฟ เฒ่าหลี่ขัดขวางสุดชีวิต ก็ถูกผลักจนล้มลงกับพื้น เมื่อเห็นว่าจอบของคนใช้กำลังจะทุบลงไปที่เตาไฟ คางคกทองตัวนั้นกลับกระโดดออกมาจากกองขี้เถ้าเอง แล้วไปหมอบอยู่บนเตาไฟที่พังทลาย ยืนหยัดมั่นคงด้วยสามขา ดวงตาดั่งสายฟ้า ส่งเสียงร้องดังราวกับฟ้าร้อง เจ้าขูดรีดและเหล่าคนใช้ต่างตกใจจนถอยกรูด ก็เห็นเพียงคางคกทองคำอ้าปาก แต่ไม่ได้คายเหรียญทองแดงออกมา กลับพ่นควันดำหนาทึบออกมาสายหนึ่ง เมื่อควันดำพัดผ่าน เจ้าปาผีและเหล่าคนรับใช้พลันรู้สึกฟ้าดินหมุนคว้าง เบื้องหน้าปรากฏภาพหลอนนานับประการ เจ้าปาผีเห็นยุ้งฉางของตนไฟไหม้ คลังสมบัติถูกปล้น ครอบครัวแตกแยก ส่วนพวกคนรับใช้ก็เห็นเจ้าหนี้มาทวงถึงหน้าประตู เห็นผีร้ายมาทวงชีวิต คนนับพันต่างร้องโหยหวน พากันวิ่งหนีตายออกจากบ้านของเฒ่าหลี่ พอกลับไปก็ล้มป่วยกันทั่วหน้า โดยเฉพาะเจ้าหน้าเลือดที่กลัวจนสติฟั่นเฟือน พูดจาเพ้อเจ้อไปวันๆ หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายครั้งนี้ เรื่องคางคกทองคำก็ไม่อาจปิดบังได้อีกต่อไป ข่าวลือแพร่สะพัดไปทั่วทุกสารทิศ แม้แต่นายอำเภอก็ยังได้ยินเรื่องนี้ จึงพากุนซือและเหล่าเจ้าหน้าที่จัดขบวนแห่เต็มยศ มาถึงหน้ากระท่อมโทรมๆของชายชราหลี่ แต่นายอำเภอไม่ได้แข็งกร้าวเหมือนกับเจ้าจอมขูดรีดผู้นั้น เขาทำสีหน้ายิ้มแย้มเป็นมิตร แล้วพูดกับเฒ่าหลี่ว่า ของวิเศษเช่นนี้ คือลางมงคลที่สวรรค์ประทานให้มิใช่สิ่งที่ชาวบ้านธรรมดาจะครอบครองได้ สมควรนำไปบูชาไว้ที่ทำการอำเภอหนึ่งคือเพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของข้าสองคือเพื่อปกป้องคุ้มครองให้อำเภอของเราฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล นี่เป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่นัก เฒ่าหลี่เป็นคนซื่อ เมื่อเห็นนายอำเภอพูดเช่นนี้ แม้ในใจจะเสียดายอย่างยิ่ง แต่ก็ไม่รู้จะโต้แย้งอย่างไร ได้แต่พูดอ้ำๆอึ้งๆว่า คางคกทองคำตัวนี้มาเอง ท่านอารักษ์ที่อยู่ข้างๆก็ช่วยพูดเสริม ทั่วหล้า ล้วนเป็นแผ่นดินของฮ่องเต้ ทั่วแผ่นดิน ล้วนเป็นข้าแผ่นดิน ของมงคลนี้ปรากฏขึ้นในเขตอำเภอของเรา ย่อมต้องอยู่ภายใต้การดูแลของทางการ หากท่านผู้เฒ่าไม่ยอมมอบออกมา ก็ถือว่าครอบครองของมงคลไว้ส่วนตัว ความผิดนี้ไม่เบาเลยนะ ขณะที่เฒ่าหลี่กำลังทำอะไรไม่ถูก คางคกทองตัวนั้นก็กระโดดออกมาจากซากเตาอีกครั้ง แล้วตกลงกลางลานบ้าน มันเผชิญหน้ากับนายอำเภอ และพูดภาษามนุษย์ออกมา ด้วยน้ำเสียงที่ใสกังวาน ท่านนายอำเภออยากได้ข้า แต่ก็ง่ายเช่นกัน เพียงแค่ตอบคำถามข้า3 ข้อ หากตอบได้ ข้าจะไปกับเจ้า หากตอบไม่ได้ ก็อย่ามาตอแยอีก นายอำเภอทั้งตกใจทั้งดีใจ รีบกล่าวว่าท่านเซียนคางคกโปรดว่ามา คางคกทองคำเอ่ยถาม สิ่งใดในโลกล่าหนักที่สุด นายอำเภอลูบเคราครุ่นคิด ตอบว่าภูเขาไทซานหนักที่สุด คางคกทองคำส่ายหน้า ท่านกุนซือชิงตอบ คือใจประชา คางคกทองคำยังคงส่ายหน้า สายตาจับจ้องไปที่เฒ่าหลี่ พลางนึกถึงสิ่งที่ตนครุ่นคิดอยู่ทุกวัน แล้วพึมพำกับตัวเองว่า ข้าน้อยคิดว่า หนี้บุญคุณนั้นหนักหนาสาหัสที่สุด เมื่อติดค้างบุญคุณผู้อื่น ในใจก็จะรู้สึกหนักอึ้งไปชั่วชีวิต แววตาของคางคกทองคำฉายแววชื่นชม พยักหน้า คางคกทองคำถามอีกครั้ง หนทางใดในโลกไกลที่สุด นายอำเภอตอบ สุดขอบฟ้าไกลที่สุด ท่านอาลักษ์ตอบ หนทางสู่การแสวงหาชื่อเสียงเกียรติยศไกลที่สุด คางคกทองคำยังคงมองไปที่เฒ่าหลี่ ชายชราหลี่นึกถึงความยากลำบากในชีวิตของตน จึงกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา ข้าผู้น้อยคิดว่าหนทางหวนกลับนั้นไกลที่สุด เมื่อทำผิดไปแล้ว คิดจะหวนคืน ช่างยากเย็นนัก จินพยักหน้าอีกครั้ง คำถามสุดท้าย สิ่งใดในโลกมีค่าที่สุด นายอำเภอโพล่งตอบออกมา ทองคำและหยกขาวมีค่าที่สุด ท่านกุนซือครุ่นคิด อำนาจและตำแหน่งมีค่าที่สุดต่างหาก สายตาของคางคกทองคำลุกโชน จ้องมองไปที่เฒ่าหลี่ ชายชราหลี่นึกถึงเรื่องราวที่ประสบมาช่วงนี้ ก็พลันเกิดความคิดขึ้นมา จึงกล่าวเสียงดังว่า ความสบายใจคือสิ่งล้ำค่าที่สุด กินอร่อย นอนหลับสบาย ไม่ทำเรื่องผิดต่อมโนธรรม จิตใจก็สงบสุข ก็คือสมบัติล้ำค่าที่สุดแล้ว สิ้นเสียงนั้น พลันมีแสงสีทองนับหมื่นสายสาดส่องออกมาจากร่างสีทอง จนทำให้คนลืมตาไม่ขึ้น ท่ามกลางแสงสีทอง ร่างของมันดูเหมือนจะขยายใหญ่ขึ้นหลายเท่า เสียงกึกก้องกังวานไปทั่วทุกทิศ วิเศษนักขุนนางละโมบรู้จักเพียงทรัพย์สินและอำนาจ กลับไม่รู้จักบุญคุณคน ความสงบใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในโลก เป็นของล้ำค่าที่สูงส่งที่สุด แม้เฒ่าหลี่จะยากจน แต่กลับมีจิตใจดีงาม เข้าใจในโลกิยะ ข้าปรารถนาจะติดตามรับใช้ท่าน พวกเจ้าเลิกคิดฟุ้งซ่านได้แล้ว แสงสีทองค่อยๆจางลง นายอำเภอและที่ปรึกษาหน้าแดงก่ำด้วยความละอายใจ ท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทาของชาวบ้าน พวกเขาจึงรีบเผ่นกลับจวนไปอย่างเงียบๆ ส่วนคางคกทองคำตัวนั้น ก็กลับคืนสู่สภาพเดิม ก่อนจะกระโดดสามขาจากไป กระโดดเข้าไปในอ้อมอกของเฒ่าหลี่ กลายเป็นจี้หยกสีทองอันงดงาม ไม่มีความอัศจรรย์ใดๆอีก แต่กลับดูเหมือนมีความอบอุ่น เฒ่าหลี่ยังคงสานรองเท้าฟางของเขาต่อไป วันเวลาผ่านไปอย่างสงบสุข เพียงแต่ว่านับตั้งแต่นั้นมา ร่างกายของเขาก็แข็งแรงขึ้นเรื่อยๆ มีชีวิตยืนยาวถึง100 ปีโดยปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ เขาได้มอบจี้หยกทองคำนั้นให้แก่ลูกหลาน แม้ว่ามันจะไม่คายเงินออกมาอีก แต่ลูกหลานตระกูลหลี่ต่างจดจำไว้ว่านี่บุญคุณนั้นยิ่งใหญ่ และการหวนคืนนั้นยาวไกล ตามคำสอนของบรรพบุรุษที่ว่าความสบายใจคือสมบัติล้ำค่า สืบทอดกิจการด้วยการทำนาและศึกษาเล่าเรียน และปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเมตตากรุณา แม้ตระกูลเราจะไม่ร่ำรวยล้นฟ้า แต่ก็สุขสบายดีทุกรุ่น และเป็นที่นับหน้าถือตา ขอให้ครอบครัวที่รับฟังเรื่องราวของข้ามีความสุขไปจนแก่เฒ่า เงินทองไหลมาเทมา ครอบครัวเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอบคุณที่รับฟัง